ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ค่ะ
หวัดดีเหี้ย
อ้าวอ้าวภาษาทักทายดีๆใครตอบกวนตีนวะ
Ready to hunt?
เป็นโลกวงมาเฟีย
เออแล้วเดี๋ยวก็ไม่ต้องเป็น เป็นคนเดียวก็ได้วะ
เป็นคนเดียวไปเลยกูไม่เป็นกับมึงหรอก
กูเป็นคนเดียว
ก็มึงเป็น
สวยกูเป็นคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวกูเป็นมาเฟียนะกูจะเอาลูกน้องมากระทืบมึง
เอาละใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ หาย สับเป็นลาบหมูเลย
<laughs> กูเป็นผึ้งตัวอ้วนๆกูบินไปต่อยหน้ามึงแน่ <laughs> สักบัตรไม่สัตว์
เจอศพที่ไหนอ่ะ
สีขาวฮะสีขาวสีขาว สีขาวเมื่อกี้ตอนผมจะเข้าห้องนั้น แล้วผมเห็นสีขาวฆ่าต่อหน้าต่อตาผมคิดว่าจะไปกดปุ่มแต่กดไม่ทันมีคนแจ้งศพก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนแจ้งศพก่อน
ใคร ใครเอ้ยไอที่บ้าเห็นคุณค่าเปล่า
เห็น
สีน้ำตาลเป็นหมอสีน้ำตาลเป็นหมอ
ลูกตา
สีดำทำไมบอกว่าโหวตขาวอ่ะ ตอบไหนตอบนะ
ตามที่เขาบอกเห็นไงเขาบอกเห็นหลักฐานไม่ใช่หรอเขามีหลักฐานไม่ใช่หรือไงถ้าคนปกป้องถือว่าคุณเป็นนะถ้าเขาเป็นจริง
โอเคโหวตขาวโหวตขาวก็ได้
แต่ผมจะบอกเลยว่า ตาเป็นหมอ
ปกป้องหมอนะปกป้องหมอรอบนี้ปกป้องหมอใครเป็นหมอปกป้องหมอนะ
ตาล
โอ้ย
ฟามีนฟามีนเอ้ยกดผิดตัวแล้วเป็นปะเนี่ยโบยเขาอะ
ใจผมมันเต้นตุ๊บๆแล้ว เพราะยิ่งไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยิ่งตื่นเต้น โรคอยากรู้อยากเห็นของผมมันกำเริบแล้วละครับ
เออ คู่รักเราไปละ เดี๋ยวศพดัง
พูดอย่างนี้มีพิรุธนะ
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ รู้ได้ไงฉันมีพิรุธฉันว่าหักคอมันดูเหี้ยมโหดเกินไป มันดูตายแล้วน่ากลัว อย่าเลย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอ๊ะจะสมไหนจะสม ส้มส้มได้ยินป่ะส้มส้ม ส้ม โหลส้ม
ก็อาจจะไหนก็ได้
อ้าวทำไม
ก็มันไม่มีใหม่
ทำไม เอ้ยทำไมสีน้ำตาลบอกว่าเป็นผมอ่ะ ส้มด้วยทำไมสีส้มบอกว่าเป็นเรา
ผมเป็นทหารผ่านศึกนะ
โหวตโหวตสีอะไรกันน่ะฮัลโหล
โวยผม ถือว่าคุณอยากกำจัดทหารผ่านศึก คือคุณเป็นนะ ผมไม่สนด้วยชมพูเป็นอะ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวโหวตใครกันน่ะ
เป็นอยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่าที่เรารู้ผมโบ้ทั้งที่ผมก็เป็นทหารผ่านศึกอะ
สีส้มมันแชทมาบอกคุณไง
บ้า วีเรียบทกากอยู่เลย สวัสดีครับผมฮันเตอร์ครับ
โอ้ย สัตว์เอ้ย
นะ
สรุปผมไม่โหวต
ซากุระกับชมพูอะเป็น รู้แล้วมึงอะ เอาทหารผ่านศึกออกเหี้ยกูรู้แล้ว ใครมันจะโบยผมออก
วันๆไม่ทำเฮียอะไรเลย นั่งขัดแต่ปืน ยิงแต่นกอ่ะ ยิงโดนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้สัตว์เอ้ย เสือกแม่นตอนกูกลับเนี่ยแหละ นรสิงห์
ครับพ่อ
เลือดนกเหรอ
ไม่ขี้ล้วนๆเลยพ่อ
มีหน้าหวานติดปากเลยไปพากูไป
ไปโรงพยาบาล
พากูไปล้างขี้เนี่ยไป อ้าว ไอ้สัตว์ พูดคำนี้กับกูเดี๋ยวนี้นะ นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ดูว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เจอศพที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวสีเขียวแปลกๆแล้วไอ้เขียวเข้มแปลกๆแล้วเป็นอะไรกับผมหรือเปล่า เป็นยืนจ้องผมอ่ะ ฆ่าผมไม่ได้นะผมใส่เกราะนะ
เปล่าผมเห็นว่าตรงนั้นมันมีท่อผมคิดว่าคุณจะมุดท่อผมเลยยืนดูเฉยๆครับ
อ๋อเหรอแน่ก็
เจอศพอยู่ห้องข้างล่าง
สีชมพูเป็น hunter รู้เลย ที่รู้ๆผมสงสัยเขียวไว้ก่อนเขียวเข้มไว้ก่อนนะ เขียวเข้มใช่ไหมคุณ เขียวเป็นเขียวเข้มเป็นใช่ไหมคุณส้ม โอเคเพราะว่าฆาตกรชอบพูดกันแนวเนี้ยผมรู้เลย ดำเนินด้วยชีวิตเขาไม่โหวตเขียวเข้มอ่ะถ้าเขียวเข้มเป็นอ่ะ ถ้าเขียวเข้มไม่เป็นโหวตผมออกได้เลยตาหน้า เดิมพันด้วยชีวิตครับผมเดิมพันด้วยชีวิต
อะไรสีน้ำตาลฮะคุณจะโบ้เหรอ ฉันไม่ได้เป็นนะ
อ่านใจด้วย <laughs> ผมอุตส่าห์เดาเอาแล้วเนี่ย เอาเลย คิดว่ามันไม่ได้
ก็ เรียกว่าสี ตุ่ม
ผมถามหน่อยเป็นอะไร เป็นอะไร เหี้ย
ใจผมมันเต้นตุ๊บๆแล้ว เพราะยิ่งไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็ยิ่งตื่นเต้น โรคอยากรู้อยากเห็นของผมมันกำเริบแล้วละครับ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเว้ยมันเงียบอย่างนี้วะ ไปดีกว่า โอ้ย แหมวางของเกะกะ เสร็จกูแน่
โอ้ยสัตว์เอ้ย ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ ให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใครสกัดดาวรุ่งเฮ้ยขอเห็นหน้าหน่อยดิ ใครวะ
ให้ หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัวมองไม่เห็นหรอกกูหายตัว
ทุกคนโหวตสีชมพูสีชมพูเป็นฆาตกรฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย ทุกคนโหวตสีชมพู
โอเค
สีชมพูสีชมพูฆ่าต่อหน้าต่อตา คุณต้องโหวตสีชมพูนะเราเป็นหมอเมื่อกี้ เห็นสีชมพูฆ่าต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ย
เวลาครูดาวก่อน
กูผิดอะไรเนี่ย
สีชมพูฆ่าต่อหน้า คนโหวตสีชมพู
ตาทำไมเธอลองอ่านแชทของสีส้มดูสิมันอ่านว่า น้ำตาลเปลี่ยนสีนะเรา
เราเป็นหมอ
สี
สีชมพูกับสีส้มเป็นฆาตกร ไปตาสีส้ม
สีชมพูไม่เป็น
ไปดีป้าดีป้า
สีส้มเป็นฆาตกร ต่อไปสีส้ม
ตาลเป็นแน่นอนใครเหลือ
ฮะ ทำไมยังไม่มีใครรู้เลยว่า ความจริงเขาคือ imposter
ภารกิจสำเร็จแล้ว
เห็นเป็นสีอะไร โอ้ยจบแล้วเนี่ย เขาเห็นเป็นสีอะไรล่ะ